โอเคนะครับผมก็ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงตีบวกจากทางบ้านอ่ะก็ ถามว่าตีบวกจากทางบ้านคืออะไรก็คือการที่ผมนั้นให้ เพื่อนๆนะฮะ inbox เข้ามาที่เพจนะครับ ว่าจะให้ผมตีตัวอะไรนั่นเอง ก็ตัว ห้าสิบ เอ็ม ขึ้นไปแล้วก็บวก ห้า ขึ้นไปนะฮะ inbox เข้าไปได้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่า ไอ ดี นี้ก็เป็นของน้องสิริเมฆหรือว่าน้องเจมส์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเขาบอกว่า ให้ผมตี อังเดเชฟเชนโก้นะบวกสี่ สามบวกหนึ่ง มูลค่าก็ แหม สูงทีเดียวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามล้าน โอเค แล้วเขาบอกว่าใช้ใช้แต้มด้วยนะ จริงๆแล้วมันก็หืมคือมันเสี่ยงอยู่แล้วนะเอาไปบวกกับบวกหนึ่งอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรน้องเขาขอมาจัดไป บวกสี่ก็เอาสักสี่ทีเนาะ ใช้แต้มด้วยหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบสามล้านอังเดเชฟเชนโก้ สอง ครั้งที่สาม มาครั้งสุดท้ายครั้งที่สี่ยังไง เชฟเชนโก้มันต้องมาใช้แต้มด้วยเสียววะขอเถอะขอเถอะ โอ้โห เสียดายว่ะตัวเป็นร้อยเอ็มเลย ก็ สามบวกหนึ่งยังมันก็ยากอยู่แล้วนะครับโอเคก็เสียใจกับน้องเจมส์ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปกู้คืนกันหวังว่ามันจะไม่แตกนะ อะไรที่กู้คืน โอ้โหกู้คืนได้หมวกหนึ่งนะครับ โอ้โหก็ขอขอบคุณน้องซิริเมฆแล้วกันนะครับหรือว่าน้องเจมส์นั่นเองที่ ส่ง ไอ ดี นี้เข้ามาโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงกับ ไอ ดี ของน้องปิยเทพนะครับหรือว่าน้องปอนั่นเองที่เขาส่งเข้ามาก็เป็นดาลี่บิน แหมท่าทางจะเป็นเด็กแมนยูนะฮะแล้วก็ดาลี่บินนี่บวกหกเลยทีเดียว ก็บอกว่าให้ผมใช้แต้มเลยก็พอดีนะเกือบ เกือบจะไม่พอ ไปห้าบวกสามดาลี่บิน บวกหกมันต้องมาแล้วล่ะอย่างเงี้ยจังหวะเนี้ย จัดไปบวกหกก็หกทีครั้งที่หนึ่งแล้ว สอง ครั้งที่สาม โอเคครั้งที่สี่ ห้า มาครั้งสุดท้ายดาลีบินบวกหกห้าบวกสามใช้แต้มด้วยนะจัดไปให้น้องปอนเขาหน่อย มาบวกหกบวกหก โอ้โห ติดยากติดเย็นยังเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปกู้คืนกันแล้วกัน หนึ่ง มาขอบวกห้าคืนดิ โอ้โหได้แค่บวกสองอีกแล้ว โอ้โห ก็เสียใจกับน้องปอนด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับ ไอ ดี ของน้องชุติเดชเนาะหรือว่าน้องฟุกนั่นเองที่ส่งเข้ามาก็จะเป็นริยามาเลสนะน้องก็บอกว่า อ่า ก็คือบวกบวกขึ้นสี่ก่อนถ้าติดสี่ก็ให้จัดห้าต่อเลยโอเค แต่ผมว่าไม่รู้จะติดหรือเปล่านะเดี๋ยวใช้แต้มด้วยแล้วกัน จัดไปริยามาเลสโอเคใช้แต้มด้วย สี่ทีแล้วกันแหมหน้ามันแลตึงๆนะมาเลสหนึ่งไปแล้ว สอง จัดมา สาม หน้ามันเลยแบบตึงๆมึนๆไปครั้งสุดท้าย เอ้าเฮ้ยกดไม่โดนโอเคบวกสี่มันต้องมาแล้วล่ะใช้แต้มด้วยสามบวกสองยังไง เฮ้ย อะไรของมันวะ มันติดยากติดเย็นยังวะ ฮะ โอ้ขนาดใช้แต้มอีกอะ เดี๋ยวเรามากู้คืนดูแล้วกัน ขอทบบวกสามคืนมาดิ บวกสามโอ้โหได้แค่บวกสองว่ะ แต่เลย โอเคครับหลังจากที่ไปถามน้องเข้ามา ก็เขาบอกว่า แหมถ้ามันกำกำกึ่งนี้ก็คือให้จัดต่อได้เลยสองบวกหนึ่งใช้แต้มใช้นี้ดีกว่ามั้งจัดไป ริยามาเลส เอาขึ้นสามให้ได้ก่อน ไม่ต้องชงต้องชนฮะสำหรับอ่าแค่บวกสามเอง โอเค ไม่คิดว่ามันจะแตกอีก ก็นะ เอาขึ้นบวกสี่อีกรอบหนึ่ง ใช้แต้มอีก โอ้โหหวังว่าจะไม่แตกนะ จัดไป ริยามาเลสบวกสี่ครั้งที่สอง ชนทีเดียวพอดิแม่งชนเยอะไปแม่งไม่ค่อยจะติดนะมาริยามาเลสยังไง โอ้โห ชิบหายละ เอ้ยเอ้ย มันกู้คืนได้บวกสามเหมือนมันอยากจะให้เราซื้อมาต่อยังไงไม่รู้ ก็นะ เราจะมาลองดูกันอีกครั้งหนึ่ง ใช้แต้มมัน ใช้แต้มไปหลายครั้งแล้วนะ เรียกง่ายๆว่า ไม่ติด ขอไม่ใช้บ้างดิ มาชนสี่ที ริยามาเลสครั้งที่สาม บวกสี่ชนไปแล้วหนึ่ง ชนมาแล้วสอง หน้าตึงๆชนไปแล้วสามครั้งสุดท้าย แบบไม่ใช้แต้มเพราะใช้แต้มมาสองครั้งแม่งไม่ติดมา ไม่ใช้แต้มดูบ้างสามบวกสองยังไง เอ้ามันเป็นอย่างนี้ไง มันเป็นซะอย่างนี้ ไม่ใช้แต้มเสือกติด ไอ้สองรอบแรกนี่ใช้แต้มมาโอ้โหแหกกระเจิง มา ก็เดี๋ยวเรามาขึ้นบวกห้ากันเลย ตามที่น้องเขาแจ้งมา มา ผมว่าจะติดให้น้องเขาหน่อยนะ โอเค ใช้แต้มไปอันนี้ จัดไปอันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว คือถ้าสี่บวกสามอ่ะ มันก็น่าจะมีโอกาสเยอะกว่าสี่บวกสองเป็นแน่แท้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ขึ้นบวกห้าริยามาเลสนะ ห้าสิบ เอ็ม ทุ่นๆกันเลยทีเดียว ใช้แต้มด้วย โอเค ริยามาเลส แม่ บวกห้าก็ต้องห้าทีเนาะ ใช้แต้มอีกต่างหาก ไป ครั้งที่หนึ่งไปแล้ว แล้วก็สอง จัดมา อย่าให้ช้า ครั้งที่สามแล้ว สี่เหลืออีกครั้งสุดท้าย หน้าตึงๆ มันต้องมาแล้วล่ะ ใช้แต้มด้วย จัดไป ริยามาเลส บวกห้า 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 เร็ว นั่นแหละ มันต้องอย่างนั้น ให้สมกับที่เสียตังค์ไปหน่อย ยัดแค่ เออ ต้องอย่างนี้ดิ ก็ติดไปนะฮะ สำหรับน้องฟุกที่ส่งเข้ามา โอ้โห ต้องเรียกง่ายๆว่า แหม เอาจนได้นะฮะ ก็ได้บวกห้าไป ก็ยินดีกับน้องด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณที่ส่งเข้ามาเนาะ เราก็มาต่อกันเลยดีกว่า สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ ก็เป็นของน้องนพรัตน์นั่นเอง หรือว่าน้องก้าวนะครับ ก็เขาส่งมาก็คือจะเป็นโทมัสมุลเลอร์ บวกหกนะ ห้าบวกสอง โอ้โห แต่แต้มไม่พอด้วย แต้มขาดอีกเยอะเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่า ห้าบวกสองนะ ขึ้นบวกหกก็ต้องสักหกทีเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ยิ้มแบบละแลมละแลมนะ โทมัสมุลเลอร์ ห้า ครั้งสุดท้ายจัดไป ห้าบวกสอง ไม่ใช้แต้ม มา มา บวกหก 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 โอ้โห ชิต จริงๆ มันก็เนาะ มันก็โอกาสมันก็ติดน้อยอยู่แล้ว เพราะมันบวกสอง อันดับแรกเลย ขอแสดงความเสียใจกับน้องก้าวล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะกู้คืนได้บวกห้าคืนมาไหมนะ โอ้โห โอ้โห โหดร้ายสุดๆ อือหือ กู้คืนแหกครับ ขอแสดงความเสียใจกับน้องนพรัตน์อีกครั้งนึงด้วยนะครับ อื้อหือ แต่ก็ต้องขอขอบคุณที่ส่งเข้ามา โอเคครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ ไอ ดี ของน้องปิยเทพอีกแล้วนะครับ ก็เขาบอกให้ผม อ่า บวกขึ้นบวกห้าให้ได้นั่นเอง โอเค แล้วเราต้องทำไงเนี่ย อันนี้ขึ้นสาม ขึ้นสี่ แล้วก็ขึ้นห้าเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปอันนี้ก่อนเลย จัดไป หวังว่าจะไม่แตกตั้งแต่หนึ่งบวกหนึ่งนะ ดารีบิน โอเค อืมแล้วก็มาสองบวกสองเนาะ ใช้แต้มดีป่ะเนี่ย ไม่น่าจะใช้นะ คือแบบสองบวกสองอ่ะมันไม่ควรจะใช้มันก็คล้ายๆกับ หนึ่งบวกหนึ่งเลยนะ จัดมาเร็ว โอเคแหมคิดว่ามันจะแตกง่ายๆ จัดมาสามบวกสอง โอเคอันนี้ใช้แต้มพอว่ะ จัดไป สักหนึ่งทีไปสั้นๆ หนึ่ง โอเคใช้แต้มด้วยจัดไป ดารีบินดารีบินบวกสี่บวกสี่ โอ้โห คือใช้แต้มนี่มันมีผลเยอะน้อยเพียงใดไว้เนี่ยอยากจะรู้จริงๆ เดี๋ยวเรามากู้คืนนะครับว่าจะได้สักเท่าไหร่ หนึ่งแล้วมาว่ะ สองแล้วขอสามคืนนั่นแหละสวยงาม จัดมาโอเค ก็นะ เราจะมาขึ้นสี่กันอีกครั้งหนึ่ง ชนสักสามทีไป เมื่อกี้แม่งชนหนึ่งทีแม่งแตกสองแล้ว ครั้งสุดท้ายไปดาริบิน มันต้องมาบ้างแหละ จัดไป บวกสี่บวกสี่เอาดิเอาหน่อยเอาหน่อยเออนั่นแหละ ไม่ต้องให้กระตุ้นนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า โอ้โหตังไม่พอว่ะ โอเคนะครับหลังจากที่ผมไปถามน้องปิยเทพมาแล้ว ซึ่งเขาก็บอกว่าอ่าให้จัดสี่บวกหนึ่งเลยเนื่องจากอ่าตังน้องเขาไม่พอซื้อบวกสองด้วยเขาก็เลยบอกให้จัดสี่บวกหนึ่งเลยดารีบินสี่บวกหนึ่งก็ไม่แน่นะทำเป็นเล่นไปโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า สักห้าทีไปขึ้นบวกห้า สี่บวกหนึ่งมันไม่แน่ไม่นอน หนึ่งแล้ว สองตามมาติดๆแม้โอกาสแตกมันจะสูงนะแต่โอกาสติดมันก็พอมีสาม แหมมียิ้มเล็กน้อยอะดารีบินสี่แล้วครั้งสุดท้ายไปดารีบินจัดดิขึ้นบวกห้าเร็วยังไงยังไง มาหน่อยมาเปล่ามาเปล่า โอ้โห ยังคงไม่มีปาฏิหาริย์นะฮะสำหรับดารีบิน ก็เสียใจไว้ล่วงหน้าเลยนะฮะกับน้องเปียเทพนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าจะกู้คืนได้ตัวบวกอะไร มา บวกหนึ่งแล้วโอ้โหมึงให้แค่บวกหนึ่ง อีกแล้วอีกแล้ว โอ้โห ก็ต้องขอขอบคุณน้องทีละเอ้ยไม่ใช่ปิยเทพด้วยแล้วกันนะครับที่ส่งเข้ามา โอเคก็ต้องขอขอบคุณน้องปิยเทพมากๆด้วยนะครับตอนนี้ก็เราก็มาอยู่กับ ไอ ดี ของน้องซิลิเมฆนะครับ ก็น้องเขาให้ผมมาตีอเล็กซิสซานเชสนั่นเอง โอเคใช้แต้มด้วยเลยละกัน นะสี่บวกสอง จัดไป ไม่ต้องรีรอบวกขึ้นห้านะก็ต้องเอาสักห้าทีเนาะอเล็กซิสซานเชสนะ แหมเข้มๆอย่างนี้บวกอ่าครั้งที่สองแล้ว โอเคครั้งที่สาม สี่ ห้าจัดไปใช้แต้มด้วยอเล็กซิสซานเชสมันต้องติดแล้วล่ะมันต้องติดแล้วนะใช้แต้มด้วยอ่ะเอ้ย เออจัดไป โอ้โห ก็ดีใจกับน้องซิลิเม่ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับหลังจากที่ผมไปถามน้องซิลิเม่เขามานะเขาก็บอกว่า ให้จัดบวกหก ขึ้นต่อเลยครับหลังหลังจากที่ผมตีเมื่อกี้ใช่ป่ะขึ้นบวกห้าอเล็กซิสซานเชสแล้วน้องเขาบอกว่าให้ไปซื้อบวกสอง แล้วก็มาตีขึ้นหกเลยครับพี่โอเคแต้มพออุ้ยแต้มพอด้วยจิ้มเบาๆเลยฮะขึ้นบวกหกอเล็กซิสซานเชส จากอาร์เซนอลเข้าประกวดนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ห้าบวกสองนะ ใช้แต้มด้วยจัดไป ไงสักหกทีไป เบาๆ จัดไปดิครั้งที่สองตามมาแล้ว มา ครั้งที่สาม มันต้องติดแล้วล่ะ ครั้งที่สี่ห้าบวกสองนะ ครั้งที่ห้า จัดไปครั้งสุดท้ายใช้แต้มด้วยอเล็กซิสซานเชสห้าบวกสอง รออะไรล่ะบวกหกมาดิ มาดิ เอาเอา โอ้โห แหม่สงสัยคงอยากอยู่แค่ห้านะครับสำหรับอเล็กซิสซานเชส โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกู้คืนกันเลยว่ามันจะได้บวกอะไร บวกหนึ่งมาแล้วโอ้โห โอ้โห คืออะไร บวกหนึ่งแล้วมันก็ค้างอยู่แค่นั้นเลย ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับน้อง ซิลิเม่อีกครั้งนึงด้วยครับ แหมหลังจากแรกมันติดแล้วเนาะแล้วน้องเขาให้บวกต่อเลย ก็ ครั้งนี้ก็แตกกันไป ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ส่งเข้ามาร่วมกิจกรรมกัน โอเคนะครับอันนี้ก็เป็น ไอ ดี ของน้อง พี พี นะครับซึ่ง แน่นอนอันนี้อาจจะแค่บวกสามแล้วก็ไม่ถึง ห้าสิบ เอ็ม ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า น้องเขาบอกว่าในมือในมือถือมันตีไม่ได้นั่นเองโอเคก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็จะมาตีให้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเริ่มจากฮาซาก่อนเลยน้องเขาบอกไม่ต้องใช้แต้ม จัดไปสองบวกหนึ่งเบาๆชนสักหนึ่งทีไปเรียบร้อยเอเดนฮาซา สองบวกหนึ่งก็มีสิทธิ์ลุ้นนะเว้ย โอ้โห มาถึงก็แตะเลยลองกู้คืนดิได้ที่ได้เท่าไหร่ โอ้โหได้บวกหนึ่งว่ะ คิดซะว่าฮาซาเป็นตัวล่อไปแล้วกัน โอเคเรามาดูกันที่ อ่าดีดีเอด็อกบาร์กันต่อเลยดีกว่าครับก็สองบวกหนึ่งก็ นะสิบแปดล้าน ไปชวนสักสองที สำหรับดีดีเอด็อกบาร์ จัดไปกดเลย เอ้าเฮ้ยกดไม่ติดโอเค ไปมันต้องมาละด็อกบาร์ โอ้โห เอาด็อกบาร์ติดว่ะ โอเคครับโอเค ก็ยินดีกับน้องพีพีด้วยแล้วกันนะครับที่ส่งเข้ามาเนื่องจากในมือถือมันตีไม่ได้เนาะไม่เป็นไรโอเคนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับ ไอ ดี ของน้องบ่าวคอมจากไผ่ตั้งให้นั่นเองก็น้องเขาบอกให้ผมมาตีอ่าพีรพัฒน์ ใช่ป่ะเอ้ยไม่ใช่ดิ นี่ธีรทรนะฮะบวกห้า ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม เลยทีเดียว เอาเรื่องเหมือนกันนะเจ้าอุ้ม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเดียโก้คอต้านั่นเองแต่สำหรับเดียโก้คอต้านั้นน้องก็บอกให้ใช้แต้ม โอเคแต่อันดับแรกเลยเดี๋ยวเรามาตีตัวรอดก่อนนะ ก็เอาตัวนี้ก่อนจัดไป ตีตัวล่อกันสักนิดนึง มา แตกไป โอเค แตก โอ้โหไม่ไม่สนิทว่ะอย่างนี้อย่างนี้มันไม่สนิท จัดไปเอาตัวนี้ อีกสักที ถ้ามันแตกนี่เราจัดทีละทอนเลยไม่ต้องห่วง นั่น นั่น ประเด็นคือแม่งติด โอเคเดี๋ยวเราอันนี้ก่อน โอเค สองบวกหนึ่งไป แตกแตกไปแตกแตกไป อย่ารีรอเอ้ย อะไรวะ ตัวถูกๆนี่มัน ติดดีจังนะ เอาเรื่องนะตัวถูกๆแม่ง ก็นะ โอเคน้องเขาเตรียมมาให้อยู่สำหรับชุด ตีล่อ สำหรับน้องบ่าวคอมนะ โอเค แม่ การตีล่อนี่มันเป็นอะไรที่ลำบากจริงนะเพราะแม่ง เราจะตีให้ติดแต่มันดันเอ้ยเราจะตีให้แตกแต่มันดันติดเนี่ยแหละ เนี่ยดูดิ อือหือมันก็เป็นไปได้เนาะ โอเคเอาสามบวกหนึ่งแม่งเลย อย่าติดล่ะ สามบวกหนึ่งอ่ะโอกาสมันน้อยอยู่แล้วที่จะติดอ่ะ เออมันต้องอย่างนี้ กูคืนแหกวะโอเค โอเคเดี๋ยวลองอีกสักทีอีกสักที จัดไป มา ถ้านี้แตกคือจัดทีละทอนต่อได้เลยฮะ เฮ้ย อะไรของมันวะ โอเคเดี๋ยวลองดูก่อนโอ้ตัวนี้มีซื้อโอเคจัดไป แม่งเอ้ย โอเค ตัวนี้แตกครั้งที่แล้วมันแตกตัวเดียวแล้วตัวที่สองมันติดใช่ไหมครั้งนี้เดี๋ยวถ้าแตกตัวเดียวเดี๋ยวเราจัดธีราทรต่อ เฮ้ย มันชักจะยังไงยังไงวะ ไอตัว ตัวล่อนี่มันสามบวกหนึ่งสามบวกหนึ่งแตกรัวๆเลยเฮ้ยเอ้ยติดรัวๆเลย เอาเรื่องกันนะ ยังไงของมันเนี่ย ก็นะ จัดสี่บวกสองเลยแล้วกัน แม่งเอ้ย เดี๋ยวว่ามันติดอีกอะชัวร์เลยชัวร์เลย โอเค นี้ให้อภัยกัน กูคืนแตกๆไป โอ้โอ้ยโอ้โหกูคืนได้เยอะด้วยนะ โอเค ก่อนนะ ย้ำสองบวกหนึ่งอีกที ถ้ามันแตกนี่คือแน่นอนถูกสุดแล้วแล้ว โอเคโอเคเนี่ยแหละ ได้เลิกงามยามดีสักทีแม่งหลังจากผ่านมาหลายชั่วโมง จัดไป ธีรทร ก็เราจะไม่ใช้แต้มนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปใช้กับ เดียโก้คอต้าเนาะ แน่นอน ก็สักห้าทีไป หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม นะ อุ้มธีรทรบวกสองแล้ว เนี่ยยิ้มอย่างนี้เห็นฟันนี่ติดแน่นอน สามแล้วจัดไป สี่ ครั้งสุดท้ายครั้งที่ห้าแม่ จัดบวกห้าบวกห้ายังไงอุ้มธีรทร มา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  นี่มึงลืมไปหรือเปล่าเนี่ย จี เอ็ม ตัวนี้กูไม่ใช่ตัวล่อ โอ้โหกูคืนกัน โอ้โห กูคืนแหกอะไรวะ โอ้โหตัวตัวถูกๆนี่แม่งกูคืนได้บวกสอง อันนี้กูคืนแหก โอ้โห ต้องเสียใจกับน้องบ่าวคอมเลยนะครับสำหรับตัวนี้เลยเจ้าอุ้มธีรทรที่แม่ง นอกจากจะไม่ติดแล้วยังกู้คืนแหกอีก แต่ผมก็หวังว่าตัวนี้มันจะติดนะเดียโก้คอต้าเนี่ยสองร้อยสี่สิบ เอ็ม เลยทีเดียว โอเคแต่ตัวนี้ใช้แต้มได้ด้วยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะตีล่อดีป่าวะเฮ้ยแต่มันแต่มันแตกมาสามตัวติดแล้วนะ เออเดี๋ยวเกิดตีสี่บวกหนึ่งแม่งติดอีก โอเคเดี๋ยวตีเดียโก้คอต้าต่อเลยดีกว่า ก็ใช้แต้มด้วย นะจัดไปเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา สี่บวกสองนะแล้วก่อนหน้านี้ก็แตกมาสาม ครั้งติดแล้วอันนี้ใช้แต้มด้วยสักห้าทีไป ครั้งที่สามแล้วอันนี้ โอเค ครั้งที่สี่ มันต้องมาแล้วล่ะ ครั้งที่ห้าสุดท้ายนะใช้แต้มด้วย จัดไปเดียโก้คอต้ามาเถอะขอร้องมาบวกห้าบวกห้า เออมันต้องอย่างนี้ดิโห ก็แหมยินดีกับน้องบ่าวคอมด้วยแล้วกันนะครับที่แม้ธีราทรจะแตกเนาะแต่ก็ยังได้เดียโก้คอสต้ามาแทน โอเคก็ สองร้อยสี่สิบ เอ็ม ก็คุ้มคุ้มกันไป ก็ต้องขอขอบคุณที่ส่งเข้ามานะครับ โอเคนะฮะผมก็จบกันไปก่อนสำหรับ คลิปตีบวกจากทางบ้านนะครับก็ถ้าใครสนใจนะฮะก็ inbox เข้ามาที่เพจได้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับขอบคุณครับ